สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ วันนี้เรามาดูพี่นิวตันกับครูเตอร์ เปลี่ยนลุคให้น้องเพลงใหม่นะคะ น่ารักสดใสเซ็กซี่นิดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ว่าจะเปลี่ยนลุคไปแนวไหนแล้วก็น่ารักเซ็กซี่ขนาดไหนนะคะ ตามแอดไปรับชมกันเลยค่ะ
วันนี้ครูเตอร์แต่งหน้าให้นะคะ แล้วก็พี่นิวตันเฮ็ดผมใหม่ค่ะ วันนี้ทรงผมยังกับหมูซึ่งน้องเพลงไม่เคยทำนะคะ วันนี้เจอกันที่ร้าน
ทรงผมสนับสนุนโดยบะหมี่เกี๊ยวไต
ศิลปินอีสาน แม่ มามีเกี้ยวใจสีเลย
แต่สิบะมีตัวใส่ตะเกียบเฮ็ด
นี่นะคะพี่นิวตัน
นี่กูอยากได้ผมสีนี้
ไว้ วันนี้เจอกันที่ร้านศิลปินอีสานนะคะ มีแม่แพ้แล้วกันน้องเพลงพี่ตาแล้วก็พี่ฮอตซี่นะคะวันนี้ มา
นี่นะคะนี่ค่ะ
พี่แค่
ตัวเป็นมันหมากเกาหลี
พี่ตัน ทำประมาณ1 ชั่วโมง
เราบอกฉันลองมาเป็นช่วงนี้แล้วฉันโพสต์นี่เลื่อนมา นี่ช่วงนี้มันบ่
จบค่ะ
แต่มันแปลเขาบ่ใส่อย่างเรา
ผมมันยาวผมกับผมมันยาวนะ
แต่ว่าช่วงนี้สิเป็นช่วงนี้แค่ออกรายการมันบ่แม่ฉันเลื่อนมาบอก แต่ว่ามันแปล
อย่าวีออกมาปุ๊บก็ผมลง
ไป
นี่ไง แปล
ที่ไหนเดียว ที่เฮ็ดโดนแห้ง มันบ่สวยมันจะเห็นมัน แบบว่าสวย
มาดูนะคะว่าวันนี้จะเป็นลุคอะไรนะคะ ร้านศิลปินอีสานเจอกันนะคะวันนี้ มวนแน่นอน
เฮ็ดผมสมัยกูเตือนหามา
เจอกันนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ มาอัดคลิปไว้บ้างคะเพื่อคิดฮอด
สวยขึ้นทุกวันเลยนะคะ น้องเพลงน่ารักมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆจากเพจน้องเพลงพิมรดา และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ